รถตู้ไฟฟ้าสุดหรูจาก BYD ขอท้าชน Toyota Alphard วิ่งได้ไกลสุดถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โปรดกด Subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงรถตู้ไฟฟ้าจากแดนมังกรไปแล้วถึง สอง ค่าย แต่อาจจะยังไม่ถือว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อสักเท่าไหร่ แต่วันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปดูรถตู้ไฟฟ้าเพื่อทุกคนในครอบครัว จากค่ายรถไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของโลกอย่าง BYD ที่จะมาต่อกรพร้อมเขย่าบัลลังก์ของ Alphard ให้สั่นสะเทือนด้วยตัวรถที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ รถตู้คันที่เราพูดถึงนี้เป็นแบรนด์ลูกในเครือ BYD อย่าง Denza ที่เกิดขึ้นมาเพื่อสู้ในตลาดรถพรีเมียมโดยเฉพาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางค่าย Mercedes-Benz ได้ตัดสินใจร่วมลงทุนในแบรนด์รถหรูนี้กับทาง BYD โดยมีหุ้นอยู่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบัน Benz เองได้ปรับลดหุ้นเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รถตู้ไฟฟ้าคันนี้คือ Denza D เก้า ถือเป็นรถแวนคันแรกของค่าย ที่หวังจะเปิดตัวเอาใจอาเซียอาซ่อกระเป๋าหนักในแดนมังกรโดยเฉพาะ ตัวรถถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐาน e-Platform สามจุดศูนย์ มีมิติความยาว ห้าจุดสองห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าหก สูง หนึ่งจุดเก้าสอง และมีระยะฐานล้อยาวถึง สามจุดหนึ่งหนึ่ง เมตร ดูรวมๆแล้ว Denza D เก้า จะมีขนาดสูสีกับ Hyundai Staria แต่จะมีขนาดใหญ่กว่า Toyota Alphard และ Kia Carnival อย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ภายนอกทาง Denza ได้บอกไว้ว่า คอนเซปต์การออกแบบของเจ้ารถคันนี้ จะเน้นความหรูหราโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ภายใต้แนวคิด Into the Meteor Arrow แม่แค่ชื่อคอนเซปต์ก็ไฮโซใช่โยโฮฮิวไม่เบาแล้ว แต่เอ๊ะ ดูไปดูมามันก็แอบคล้าย Alphard อยู่ไหมนะ ความพิเศษที่ทำให้เจ้ารถคันนี้ดูโดดเด่นเหนือคู่แข่ง คือด้านหน้าตัวรถจะมีกระจังหน้าแบบปิดทึบ ที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถตู้ไฟฟ้ารักโลก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังเสริมด้วยการใช้เส้นคิ้วตกแต่งในแนวตั้ง ที่ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้า แอล อี ดี และไฟ Daytime Running Light ที่ลากยาวทะลุออกจากไฟหน้าลงมา พร้อมกรอบโครเมียมทำให้ดูหรูหราและโฉบเฉี่ยวไม่เบา ประตูทั้งสองข้างจะเป็นบานสไลด์ไฟฟ้าตามแบบฉบับรถแวน MPV Original ระดับพรีเมียม ส่วนด้านท้ายขอตามเทรนด์รถยุโรป ด้วยไฟ แอล อี ดี บาร์ที่คาดยาวไปกับตัวรถด้านซ้ายจรดขวา ส่วนดีไซน์ภายในก็ถือว่าหรูหราไม่แพ้ภายนอก ตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้โทนสีเทาเข้มเป็นหลัก ตรงคอนโซลหน้าจะแซมด้วย piano black สีดำเงา เพิ่มความหรูให้เข้ากับตัวรถ ส่วนจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมจอ Head Up Display ปิดท้ายด้วยจอกลาง Infotainment เป็นแบบสัมผัสใหญ่กระแทกตาถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว มาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ Denza Link แถมยังรองรับการอัปเดตแบบ Over the Air อีกด้วย ที่สำคัญเจ้ารถคันนี้ยังมีให้เลือกทั้งแบบ สี่ และ เจ็ด ที่นั่ง รองรับได้ทั้งครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ ไปจนถึงผู้บริหารกันเลยทีเดียว ถือว่าทางค่ายเขาใส่ใจกะกินรวบทุกกลุ่มลูกค้าเลยจริงๆนะเนี่ย Denza D เก้า จะมีขุมพลังให้เลือก สอง แบบ แบบแรกคือเครื่องยนต์ ดี เอ็ม ไอ หรือ Plug-in Hybrid ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้า ขนาด ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์ มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อแล้วแต่รุ่นย่อย ถ้าวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้า อี วี ล้วนจะวิ่งได้ไกลสุด ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี น้ำมันเต็มถังสามารถวิ่งได้ไกล เก้าร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งพันสี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว แม้ตัวรถจะโตคับถนนแบบนี้ แต่มีอัตราการกินน้ำมันเพียง สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ส่วนรุ่นไฟฟ้า อี วี ล้วนนั้น ทาง Denza ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเรื่องพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าออกมา บอกแค่ว่าจะมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าและ สี่ ล้อ แต่ที่แน่ๆตัวรถจะได้เป็นแบต แอล เอฟ พี Blade Battery อันเลื่องชื่อลิขสิทธิ์เฉพาะของ BYD ที่มีขนาด หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกลสุด หกร้อยถึงหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลวัตต์ ใครมีเวลาชาร์จน้อย ชาร์จเพียงแค่ สิบห้า นาที ก็สามารถซิ่งไปรับลูกที่โรงเรียนได้ไกลถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจากต่างประเทศกันแบบจัดเต็ม ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ณ วันที่ทำคลิปนี้ Denza D เก้า เพิ่งวางขายแค่ในจีนเท่านั้น เราเลยต้องพาทุกคนไปดูรีวิวจากเยาวราช เอ้ย จากประเทศจีน โดยสื่อยานยนต์ อย่างต่งช่องตี้เป่าเต้า ได้รีวิวเจ้า ดี เก้า รุ่น ดี เอ็ม ไอ All Wheel Drive หรือรุ่น Plug-in Hybrid ขับเคลื่อนสี่ล้อเอาไว้ว่า ดีไซน์ภายนอกถือว่าตัวรถมีขนาดใหญ่ ดูหล่อเท่และแฝงไปด้วยความหรูหรา แต่ดูไปดูมาก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ส่วนภายในต้องบอกเลยว่า Denza D เก้า ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในด้านความหรู ที่ถือว่าสุดตารางในกลุ่มรถ MPV ระดับพรีเมียมในจีนเลยก็ว่าได้ วัสดุตกแต่งภายในจะใช้เป็นหนังแท้ Nappa สีขาว ที่ลง detail ด้วยการเจาะรูเล็กๆเอาไว้ระบายอากาศทำให้นั่งสบายเย็นก้นขึ้นกว่าเดิม แถมจอมาตรวัดและจอกลางก็คมชัด กดปุ๊บแสดงผลปั๊บ ถือว่าตอบสนองไวมากๆ เท่านั้นยังไม่พอตัวรถยังอัจฉริยะด้วย Wave Radar ห้า ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว และเซ็นเซอร์อีก ยี่สิบสี่ ตัวรอบคัน สำหรับระบบช่วยการขับขี่อัตโนมัติเลเวล สอง plus ถือว่าทางค่ายใจป๋าสุดๆ อัดสเปคมาให้แน่นๆ แบบไม่กักของ สมกับเป็นรถตู้หรูที่กะมาโค่นแชมป์จริงๆ ขยับไปดูเบาะแถวสองกันบ้าง พอได้ลองนั่งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแถวที่นั่งสบายที่สุด เพราะตัวเบาะเป็นแบบ captain seat ปรับไฟฟ้าทั้งสองที่นั่ง สามารถปรับได้มากถึง สิบ ทิศทาง พร้อมที่พักเท้า เบาะอุ่นร้อน และระบบนวด สิบ จุด นั่งเคลิ้มๆฟินๆกันไปเลย โดยฟีเจอร์ทั้งหมดนี้สามารถควบคุมได้ง่ายๆ ผ่านจอระบบสัมผัสตรงที่พักแขน นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไร้สายขนาด สามสิบ วัตต์ให้ตั้ง สาม ช่อง ถือว่าเยอะสุดในกลุ่มเลย ส่วนที่นั่งแถวหลังสุดก็ถือว่ากว้างขวางและนั่งสบายไม่แพ้เบาะแถวสอง สามารถปรับเอนได้ แถมยังรองรับต้นขาได้แบบพอดี ทาง Denza เคลมไปว่าคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนก็สามารถนั่งเบาะแถวสามได้สบายๆ นอกจากนี้ตรงที่พักแขนก็ถูกออกแบบให้กว้างขึ้น หมดปัญหาขนแขนสีกันชวนสยิวกิ้วกันแล้วล่ะทีนี้ แต่น่าเสียดายที่เบาะแถวสามยังไม่มีช่อง ยู เอส บี ไว้ชาร์จมือถือ ถ้าทางค่ายเพิ่มมาให้ บอกเลยว่าครบเครื่องสุดๆ บริเวณที่เก็บสัมภาระด้านท้าย สามารถขนกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบ นิ้วได้มากถึง เจ็ด ใบ ถือว่าจุเกินเบอร์รถแวน อีกนิดจะมินิบัสแล้วนะเนี่ย พอได้ลองขับก็ค่อนข้างประทับใจ ด้วยพละกำลังรวม สี่ร้อย แรงม้า หกร้อยแปดสิบเอ็ด นิวตันเมตร จากขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ถือว่าแรงเอาเรื่องสำหรับรถแบบนี้ แต่พอขับจริงกลับไม่รู้สึกว่ากระชากรุนแรงตามเลขแรงม้าเลยสักนิด ตัวรถเซ็ตคันเร่งมาได้ค่อนข้างดี ควบคุมได้ง่าย แป้นเบรกก็น้ำหนักดี เบรกได้แม่นยำ ติดก็แค่ตรงพวงมาลัยนี่แหละ ที่ตอบสนองช้าไปนิด แถมรัศมีวงเลี้ยวก็ค่อนข้างกว้าง ทำให้เวลาเลี้ยวตีโค้งต้องเผื่อระยะนิดหนึ่ง ส่วนช่วงล่างถ้าอยู่ในโหมด comfort ก็ถือว่านุ่มแบบพอดีพอดี แต่ถ้านั่งกันเกือบเต็มคันแล้วล่ะก็มียวบบ้างเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตก็จะรู้สึกถึงผิวถนนมากขึ้นกว่าเดิม โดยรวมแล้วรถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่โอเคมากๆ ถึงแม้ว่าช่วงล่างจะยวบยาบไปหน่อย แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์กลุ่มครอบครัวได้ดี หากใครกำลังมองหารถ MPV ที่มีความหรูหรา พร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็มแล้วล่ะก็ Denza D เก้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเลย อย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าในไทยกำลังพุ่งแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ หลายๆคนก็คาดการณ์ว่ายอดจดทะเบียนรถไฟฟ้าในปีนี้มีโอกาสสร้างสถิติใหม่ทะลุเกิน หนึ่งหมื่น คัน แต่ก็ยังไม่มีค่ายไหนที่กล้าจะเปิดตัวรถแวน MPV ไฟฟ้าระดับพรีเมียม นี่เลยอาจเป็นโอกาสทองของ BYD ที่จะเปิดตัวรถตู้ไฟฟ้าจากแบรนด์หรูอย่าง Denza ให้ลูกค้ากระเป๋าหนักในบ้านเราก็เป็นได้ Denza D เก้า คันนี้มีราคาขายในจีนอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ถึง สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วแต่รุ่นย่อย ราคาถือว่าสูงใช้ได้สำหรับแบรนด์รถยนต์จากจีน แต่อย่าลืมว่าปัจจุบันยังไม่มีค่ายไหนในไทยที่ขายรถตู้ไฟฟ้าประเภทนี้ ที่มาพร้อมกับความหรูหราและความสะดวกสบายในคู่แข่งอย่าง Toyota Alphard Hyundai Staria และ Kia Carnival ซึ่งกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อรถครอบครัวสไตล์นี้ มักจะมีกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ถ้าทางค่ายจัดสเปคพร้อมออปชั่นล้นๆ ให้คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายได้แล้วล่ะก็ บอกเลยว่าราคาน่าจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นัก อีกไม่นานเกินรอ BYD จะเปิดตัวรถไฟฟ้าคันแรกในไทยกันเร็วๆนี้ แต่สำหรับโจทย์รถแวนไฟฟ้าที่มีดีกรีความหรูระดับพรีเมียมแล้ว ทาง BYD อาจต้องทำการบ้านหนักขึ้นอีกสักหน่อย เพราะต้องยอมรับว่าชื่อแบรนด์ BYD ในบ้านเรายังถือว่าใหม่อยู่ หากทางค่ายจะต้องแข่งกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Alphard อาจจะต้องเร่งวางแผนพร้อมดึงจุดเด่นในเรื่องของรถ MPV ไฟฟ้าล้วน บวกกับออปชั่นล้นๆเข้าสู้ ก่อนที่ค่ายอื่นอาจจะปาดหน้าเปิดตัวรถตู้ไฟฟ้าหรูไปก็ได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับรถคันนี้ มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทั้งช่องทาง YouTube Facebook และช่องทางล่าสุดกับ TikTok ที่สุดรีวิว เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ